ไปใบดิ เร็วๆ อะไร
ในหนังในหนังตัวใหญ่ๆอยู่บนเขา
หมี
อยู่บนเขา
ลิงคิงคอง
ถูกต้องอ่ะตัวแดงๆตัวแดงๆอยู่ในตลาด
ไก่
ที่เขาเอามากินกับน้ำจิ้มอ่ะ
ไก่ย่าง
โอน
เร็วๆ อย่ามัวขำ
ที่เขาไปขุดเอาตามทะเลนะโอ้ยหมดเวลาแล้ว
อะไรวะ
หอยแครง
มัวขำอ่ะ ตัวแดงๆหอยแครงตัวแดงเหรอ
เอาเขาก็ลวก
มีมีบอกว่ามีเปลือกอะไรอย่างเงี้ย
เออเขามีเปลือกแก้วมันแดง
เอาไหมเอาไหม
อ่ะพี่บ้าง ตัวละ แต่ไอ้ต่อยนานแล้ว
เอาต่อยมาแล้ว
พึ่งพึ่งเออพึ่ง อยู่อยู่ในเขาเป็นแบบ
ๆหิน
ไม่ใช่ เป็นสัตว์เป็นสัตว์
เป็นสัตว์
เอ่อลูกของเสือเป็นน้องของเสือ
น้องของเสือสิงโต
ไม่ใช่น้องของสิงโตอีกพันธุ์สายพันธุ์คล้ายๆกัน สายพันธุ์คล้ายๆกัน
แมว
เออแมวอะไรมีมีแมวอะไรบ้าง
แมวป่า แมว
เอ
เออแมว
โพง
อ
มีเมื่อกี้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน แต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ช้าง
ไม่ใช่ใหญ่ไปลงมาอีกนิดนึงสายกลางสายกลาง
ช้าง
เอาไป เอาไว้หั่น เอาไว้หั่น
อ่ะหมูป่า
เออ
มีไอเป็นแบบมีหลังอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ่ะ ล่มล่ม
อะไรหลังคาเอออยู่อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำหลังแข็งๆเออหมดเวลา
เต่า โอ๊ยอ่ะใบชี้อะไร
ไม่อยากเล่นนะ อยากเล่นนะ
มา ให้ตับถือเดี๋ยวเราเป็นคนใบ้
เออเออเออได้เนี่ย
เอาหมดอื่นไหม
ฮะ
เอาหมดอื่นไหม
เออเอาหมวดอื่น
เอาหมดอื่นก่อน
โอ้กูเมื่อย
มามาตาตาตุ๊บตับไก่ทอง
ทำท่าของใช้ในบ้าน ของใช้ในบ้าน
อ่า
อุ้ยน้ำเปียกนะ
อ่ะ อ่ะ เอายัง
เอาให้จุ๊บตับก่อน
เอาต้องเอาลูกมันมา
อ่าอ่ะ
เออ
เอาไปปั่น
อืดอืดอ่าไม่เลิศอีเหี้ยนี่เก่งว่ะกินกินของในบ้าน
เอาเครื่องซักผ้า
กินของในบ้าน
หนู
อ่ะอ่ะอ่ะ
จืดจืดจืดที่ขีดตูด
บ้าเออ
พูดสุภาพสุภาพสุภาพ
เอิ้นเอิ้นแบบเป็นทางการ
ฝักบัว
บ้านี่
เอาไว้ทำแท้งอ่ะเอาไว้ทำแท้งอ่ะ
เอาไปทำแทงเขาเรียกว่า
สายยาง
เออมีคำว่าสาย
สายยางฉีดตูด
ใส่
บอบอเมนนี่หยังสายหยังสายหยัง
ทั้งทั้ง
สายสายยาง
เออ
เอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้ทำอะไร
สายยางทำแท้ง
บอเมนไม่ได้ทำเสียง
เอาไว้ เอาไว้
อีกสิบสองนาทีสิบนาทีนะ
สายยาง
อ่ะอ่ะ
ฝักบัวเด็ก
โอ้บอเมนอ่ะอ่ะนี่ยังไปนะ
ไม่ไปสักที
เอาสู่
อะไรเป็นเฮียอะไรคือไป
ไม่ได้แล้ว
เอาใหม่เอาหมดเอาอันนี้มัน
อ่ะอ่ะเสียงจากข่าวโทรศัพท์
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์แมว
เออ
คล้ายๆจิ้งจกแต่ตัว
เออ
เฮีย
ใหญ่
โอ้ย
คล้ายๆจิ้งจกแต่ตัวใหญ่ใช่
จิ้งเหลน
เออ
ไอ้พวกนี้แหม
อ่าอ่าอ่าเจ้าป่า เจ้าป่า
อ่า เสือ
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใหญ่กว่าเสือหน่อยนึง
สิงโต
ว้า
สิงโตอะไร
เอา
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
อ่า สิงโตทะเล
เออ
เออเก่งจังเลย
อ่าอ่ามันมักกินน้ำตาล
ตัวเล็กๆกัด
มา มากินน้ำตาลกู
ว่าแม่
คัน
ตัวแดงตัวแดง
คันมาก
ตัวแดงๆมด
เอออ่าอ่า
หมา
โมแมนมาฟ้าแม่อ่า
นาราเนนนาราเนน
ผีเสื้อราตรี
เอา
หมดเวลาเร็ว